ชั่วโมงนี้มาพร้อมกับสาวเสียงใส เสียงสวยและก็สวยขึ้นจริงๆทุกวันสำหรับสาวคนนี้อยู่ในสายกับเราเรียบร้อยสวัสดีพัชชาเจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีเจ้าไม่ได้เจอกันนานมากเลยเนาะ
ค่ะ
นะไม่ได้มาเชียงใหม่เลยใช่ไหมพัชชาช่วงนี้
มีไปแต่ว่าก็ไปทำงานอื่นมากกว่าค่ะ แต่ว่าไม่ได้ไปเยี่ยมพี่ๆที่คลื่นวิทยุเลย
อ๋อค่ะ นะถ้ามีโอกาสต้องแวะมาเพราะว่าไม่เจอกันนานเดี๋ยวจะคิดถึงมากเกินไป <laughs> แต่ไม่ได้ทิ้งช่วงนานเพราะว่าตอนนี้มีซิงเกิลใหม่มาฝากแล้วด้วยกับเพลงนี้ก่อนความโชคร้ายจะมาเยือน
ใช่ค่ะ มาเยือนใช่ค่ะ
นะเธอก็ยังคงเป็นสาวแบบดีว่าจริงๆเพราะว่าเพลงนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ใช้พลังในการร้องค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะเราต้องถามที่มาที่ไปของเพลงนี้กันก่อนเพราะว่าจะมาเป็นเพลงนี้แน่นอนว่าพัชชาต้องได้โจทย์มาต้องมีที่ไปที่มาในการที่รับโจทย์เพลงนี้มาแน่นอน
ค่ะ ใช
อ่ะบอกมาเลยสำหรับที่ไปที่มาของก่อนความโชคร้ายจะมาเยือน
่ ค่ะ
ค่ะ
คือ โจทย์เนี่ยหลังๆเนี่ยแพทจะแบบรู้สึกว่า ทำหนึ่งเพลงนี่พัชชาจะต้องอินกับมันนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
นะ เหมือนได้รับบทบาทเป็นนางเอกเรื่องนั้นเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ <laughs> ก็เลยพยายามจะเอามุมมองของเราเองนี่แหละค่ะเอามาใส่ลงไปในเพลง
<laughs> ค่ะ
แล้วก็รอบนี้เนี่ยพิเศษหน่อยนึงตรงที่ไม่ได้เป็นแค่การเล่าให้กับโปรดิวเซอร์ฟังอย่างเดียว แต่ว่า พัดมีโอกาสได้เขียนพ็อกเก็ตบุ๊กเป็นของตัวเองค่ะ
ใช่
ก็ชื่อ Nightmare Before 29 ซึ่งมันมีบทที่อยู่บทท้ายเลย เป็นบทสรุปพูดถึงเรื่องว่า ถ้าสมมุติว่า ให้พัดมองกลับไปแล้วสรุปรวมชีวิตพัดรู้สึกว่าพัดเป็นคนโชคดี
อืม
ที่ตลอดมาเนี่ยได้ยังใช่ได้ยังได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักอยู่อะค่ะ
รวมๆใช่ไหม อือหือค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วถ้าสมมุติว่าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไปล่ะ แล้วถ้ามันย่ำแย่ลงจนกลายเป็นเหมือนชีวิตมีแต่โชคร้ายล่ะ เราจะรู้สึกยังไงพัดก็รู้สึกว่าก็โชคดีมามากแล้วอะค่ะ
อืม
ก็ถ้าโชคร้ายสักครั้งหนึ่งก็
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นอะไร
ชีวิตจะได้มีรสชาติ <laughs> แต่อย่าร้ายเยอะ
ค่ะ ใช่ มันไม่ร้ายเยอะหรอกค่ะ ถ้าสมมติว่าเรามีสติ แล้วก็
<laughs> อ่าฮะ
เตรียมพร้อมกับมัน
ใช่นะคะก็คืออาจจะเป็นเพลงที่ค่อนข้างออกแนวประมาณว่าพัดจะมาเตือนสติทุกคนว่าอย่าอยู่กับโชคดีจนคิดว่าตัวเองจะไม่เจอโชคร้ายเลยเพราะจริงๆแล้วชีวิตคนเราเนี่ยมันจะปนกันไปอย่างนี้แหละอย่างที่เขาเรียกว่าเป็นคนนะมันจะมีทั้งความสุขมีทั้งความทุกข์มีทั้งความโชคร้าย
ค่ะ ค่ะ ใช
และก็มีทั้งค่วามโชคดีแต่ว่าเป็นซิงเกิลที่พัชชาก็บอกว่าถ้าการได้มีใครสักคนหนึ่งนะเป็นเรื่องโชคดีการจากกันก็คงจะเป็นเรื่องของความโชคร้าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องราวของความรักในทั่วๆไปที่เราเจอกันมีทั้งรักกันเดี๋ยวเลิกกันเดี๋ยวกลับมาดีกันเดี๋ยวกลับมาเลิกกันอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะหนังสือพัชชาเล่มนี้เขียนเองทั้งเล่มแน่นอนกับ Nightmare Before
ใช่ ค่ะ ใช่
29 ใช่ไหมคะเป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้างพัชชาเผื่อแฟนๆอยากจะไปหยิบอ่านพี่ตูนยังไม่ได้อ่านเลยเรื่องเล่มนี้
ค่ะ ค่ะเพิ่งวางแบบหมาดๆเลยค่ะ
ค่ะ เพิ่งวางหมาดๆประมาณว่ากำลังเช็ดเช็ดแล้วก็วางให้มันแบบสวยงามตามร้านหนังสือทั่วไป
ใช่ ใช่ค่ะ
ถูกไหมค่ะ
ทั่วประเทศแล้วค่ะก็
ทั่วประเทศแล้ว
หนังสือเล่มนี้เนี่ย Nightmare Before 29 ถ้าแปลกันตรงๆตัวชื่อหนังสือก็คือฝันร้ายก่อนวัย
อ่ะฮะ
29 เราจะมาอธิบายกันทีละคำค่ะว่า
<laughs> เออได้ได้
ทำไมถึงต้องก่อน 29
ใช่ทำไมถึงต้องเป็น29อะไรอย่างนี้ฤกษ์งามยามดีอะไรสำหรับตัวเลขนี้
ขอให้เป็นเรื่องดีค่ะ
<laughs> แน่นอนพัชชาโชคดีตลอดเวลาอยู่ละ
ค่ะ คือพัดรู้สึกว่าปีหน้าเนี่ยจะ30เนี่ยมันไม่ได้แค่แบบเป็นความสะเทือนใจของสาวๆทั่วไปอะค่ะ
อือฮึ ค่ะ มันเป็นเลข3ไงใช่ไหม
พัด ใช่ แล้วพัดมองว่ามันเป็นจังหวะที่ ถ้าสมมุติเราจะบอกว่าตัวเองยังเป็นวัยรุ่นอยู่เนี่ยมันจะเริ่มไม่ได้ละเริ่มจะต้องเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว
นะ ฉันต้องมีลุคแบบเป็นผู้ใหญ่บ้างอะไรบ้างเจเฮฮาปาร์ตี้อย่างเดียวไม่ได้
ใช่ค่ะ
อ่าฮะค่ะ
ก็เลยถึงเวลาที่เราได้มีโอกาสกลับมามองย้อนไปว่า เราเติบโตมา
ค่ะ
ยังไงในมุมมองต่างๆของชีวิตอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่ต้องเป็นฝันร้ายต้องเป็น
อือฮึ
nightmare เพราะว่าพระเป็นนักล่าฝัน
นะ
แล้วก็
ถูก เนาะ
สำหรับแฟนเพลงก็จะรู้สึกว่าพระเป็นนักล่าฝันที่ล่าฝันดีได้สำเร็จ
ใช่ ถูก
ค่ะ
เธอเป็นอะไรที่เหมือนเป็นตัวแทนนักล่าฝันที่ตั้งแต่โอ้โหนะมากี่เวอร์ชันกี่ season แล้วเนี่ยพัชชายัง
ค่ะ
standby อยู่
ใช่
เจอกับน้องๆทุกคนเต็มที่เลยนะคะ
ค่ะก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของค่ายไปแล้วนะคะตอนนี้น้องเริ่มเอาของมาเซ่นไหว้
ค่ะ <laughs> ปีถ้าเกิดไปสงกรานต์บ้านเราเนี่ยแบบจะต้องมีคนดำดำหงดำหัว
ใช่ค่ะก็เมื่อก่อนน้องยังเอาน้ำสาดอยู่ตอนนี้น้องบอกว่าขอรดน้ำที่มือได้ไหม
เออ นะจริงๆแล้ว29เนี่ยไม่ใช่ว่าจะผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายนะแต่ว่าพระชาก็อยากจะถ่ายทอดให้ทราบกันว่าก่อนที่มันจะ29 เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างซึ่งในเล่มนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างพระชาเป็นเรื่อง
ค่ะ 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 ค่ะ
story ของหนูทั้งหมดเลยใช่ป่ะหรือว่ายังไงคะ
ค่ะเป็นทัศนคติของพัดที่เจอมาเองหมดเลยแล้วก็ตอนแรกเนี่ยพัดตั้งใจแค่ว่าอยากจะบอกคืออันนี้คือจุดเริ่มต้นที่จะเขียนหนังสือเล่มนี้เลยเนี่ยพัดคุยกับกองบก.เนี่ยบอกว่าเอ้ยเป็นนักร้องมันเป็นนักร้องเป็นคนในวงการชีวิตมันไม่ได้สวยหรูนะมันไม่ได้
อืม อือหือ ใช่
โรยด้วยกลีบกุหลาบนะจริงๆมันมีอะไรที่มันแบบ
มันมีเหนื่อยอือหือ
รบกวนจิตใจเอาไว้เยอะเหมือนกัน
อือหือ
ซึ่งพัดเนี่ยก็แบบสนิทกันกับที่กองอยู่แล้วค่ะเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วก็เลยเขาก็จะรู้ว่าเราจะมีเรื่องโน้นเรื่องนี้อะไรประหลาดๆมาเล่าให้เขาฟังตลอดเขาเลยรู้สึกว่ามันน่าสนใจเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าอะไรที่มันอยู่หลังกล้องเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างมันมีอะไรที่เราจะต้องเจอบ้างนั่นคือจุดเริ่มต้นค่ะแต่ว่าพอพัดมาลงมือเขียนจริงๆแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่า
อ่า โอ้โห
เราได้กลับมานั่งคุยกับตัวเองตอนที่ก้าวเข้ามาเป็นนักล่าฝันใหม่ๆตอนอายุ 20แล้วพบว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก
อ่าฮะ ค่ะ เนาะ
ค่ะ
ชีวิตเราเปลี่ยนไปเยอะมาก
เพราะฉะนั้นนอกจากเล่าหายนะที่เกิดขึ้น กับตัวเองแล้วเนี่ยมันเลยได้ เล่าการเดินทางความเปลี่ยนแปลงต่างๆไปด้วยค่ะในแต่ละมุมอย่างเช่นแบบ
ค่ะ อ่าฮะ
ถ้าพัดพูดถึงเรื่องแบบ สิ่งที่เคยไม่เข้าใจมาก่อนแล้วในที่สุดก็ได้เข้าใจอย่างเช่นว่าทำไม คนที่อยู่ในวงการจะต้องหุ่นดี
อืม
ทำไมจะต้องสวยทำไมจะต้องผอมตลอดเวลา
อือหือ
ตอนแรกที่พัดออกจากบ้านมาเลยเนี่ยพัดก็รู้สึกว่าทำไมพี่ต้องให้หนูลดความอ้วนนะคะเพราะว่าหนูก็รู้สึกว่าหนูตัวเท่านี้หนูก็น่าจะร้องเพลงได้เหมือนกัน
หนูจะน่าจะโอเคแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อะไรอย่างนี้
ค่ะ
ค่ะมันก็มีคำตอบอยู่ในนั้นว่าอะไรมันทำให้ทัศนคติเราเปลี่ยนแล้วเรากลับมาดูแลตัวเองให้แบบอ่ะคุณเอาให้ตัวเล็กลงนะ
อืม
หรืออะไรอย่างนี้ค่ะหรือว่าแม้แต่เรื่องที่แบบ พื้นๆทั่วไปอย่างเช่นความโสด
ค่ะ
29
<laughs>
นะคะคือยังพัดจะยังใช้คำว่าโสดอยู่นะคะแต่ยังไม่ใช้คำว่าขึ้นคานนะคะเราจะยังไม่ยอมปีนขึ้นไป
อ่าฮะยังอย่า เพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น
ไม่ค่ะ
หนูยังเด็กหนูยังเด็กหนูยัง 29เองใช่ไหมใช่ไหมยังไม่ต้องขึ้นค่ะ
นะคะ <laughs> ค่ะ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่แบบคนทั่วไปอ่านก็น่าจะเจอปัญหาคล้ายๆกันว่าแบบเอ๊ะโสดแล้วยังไงจริงๆแล้วมันทุกข์ร้อนไหมหรือว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้รู้สึกว่าแหมเจ็บจี๊ดที่สุดกับความโสดอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่า <laughs> ค่ะพี่เจนมองว่าเด็กสมัยนี้มีแฟนเร็วไปอ่ะ
ก็เด็กสมัยนี้เขาโตเร็วอะค่ะ
อืมนะเขาโตเร็วอ่ะเพราะฉะนั้นทำให้มีความรู้สึกว่าพอ25ไม่มีแฟนแล้วเป็นอะไรที่แปลกประหลาดอ่ะ
โอ้ยอย่าพูดค่ะทิ่มแทง
<laughs> จริงๆแล้วมันอาจจะมีแต่ว่าเราไม่ได้เปิดเผยอะไรบ้างอะไรบ้างมันก็มีบ้างอะนะแต่ว่าจริงๆแล้วชีวิตประชานี่คือจะทำงานตลอดเพราะเห็นเธอเมื่อไหร่เธอก็จะแบบทำงานตลอดแล้วเข้ากันได้กับทุกคนที่เป็นรุ่นน้องเลยนะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อย่างจำได้ว่ามาสัมภาษณ์พร้อมกับน้องต้นนะเธอพูดซะจนน้องต้นติดไปเลยอะ
ค่ะ
<laughs> ติดปากไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นรุ่นพี่ที่ดูแลน้องๆได้ดีมากๆในเล่มนี้คงจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นใครอยากจะรู้ว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ
Nightmare Before 29 ของพัชชาเนี่ยจะมีอะไรเล่าบ้างแน่นอนว่าต้องมีอะไรที่พิเศษจริงๆ
ค่ะ ใช
ก็ไป่เลือกซื้อไปหยิบได้ซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไป
ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องไปร้านซีดีก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะคะแต่ว่าในเพลงของเรา <laughs> แล้วก็เป็นหนังสือซะเยอะเลยก่อนความโชคร้ายจะมาเยือนเนี่ยมันก็จะคือจะเป็นอีกหนึ่งบทในเล่มนี้ด้วยเช่นเดียวกันก็คือจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นแรงบันดาลใจให้พัชชาได้เขียนเรื่องราวให้เราได้อ่านกันเพลงนี้โปรดิวว่านไฉ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
คำร้องทำนองก็ว่านไฉเหมือนกันจะบอกว่าว่านไฉหลังๆมานี่เขาออกแนวประมาณว่าชีวิตดราม่ามากเลยนะ
ใช่
แต่งเพลงออกแนวดราม่าได้เจ๋งมากๆเลยนะคะ
ว่านไถนี่เขาตอนนี้เป็นโปรดิวเซอร์มือทองเลยนะคะ
ของที่นี่เลยใช่ไหมเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงมากเลยนะพี่เตือนว่าเขาค่อนข้างเก่งมากนะคะเป็นอะไรที่
ใช่ค่ะ เก่ง เก่งค่ะ
สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้จากแบบประมาณว่าแต่งเพลงสนุกสนุกเฮฮาแต่ตอนนี้เริ่มมีดราม่ามาแล้ว
ใช่ แล้วพัดแบบพัดเห็นมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยค่ะตั้งแต่ว่านไถพยายามจะแต่งเพลงแรกๆ
<laughs> อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็แบบเห็นความแตกต่างแล้วก็แบบชื่นชมมากนะคะ
นะ
เพราะว่าน้องพัฒนาเร็วแล้วก็แบบเก่งจริง
ใช่ นะคะแล้วก็ได้พี่ดีๆอย่างพัชชามาช่วยดูแลมาร้องเพลงที่น้องร้องอะไรทำให้เพลงมันดูเพราะขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอยากฟังเพลงนี้ก่อนความโชคร้ายจะมาเยือนก็ขอมาได้ส่วนอยากจะติดตามพัชชาเพิ่มเติมยิ่งกว่านี้ก็คือ
ๆค่ะ ค่ะ
หนังสือคุณจะรู้เรื่องราวของชีวิตผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่ก้าวแรกในการเป็นนักล่าฝันเลยทีเดียวจะมีทั้งฝันร้ายทั้งฝันดีมีหลากหลายเรื่องราวในหนังสือเล่มนี้ก็ไปซื้อหาได้ตามร้านขายหนังสือทั่วไปนั่นเองส่วนซิงเกิลนี้ก็คือซิงเกิลล่าสุดของเธอด้วยมีอะไรจะฝากถึงแฟนๆเจ้าเจียงใหม่พ่องจะมาแอวเจียงใหม่เมื่อไรอะไรยังไงว่ามา
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อยากจะไปแอลมากเลยค่ะ แต่ว่าแบบช่วงนี้ค่อนข้างจะหนาแน่นมาก
<laughs> เชียงใหม่ นะ ชีวิตหนาแน่นมาก
อ่ะ ต้องรออดใจรอนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะส่งพี่ตุ้ยไปก่อน
<laughs> ได้เลยมาเลยใครก็ได้มาแอวเชียงใหม่รับรองว่า
ค่ะ
ตุ้ยกลับไปแน่นอน <laughs> ตุ้ยในที่นี้คืออ้วนกลับไป
นั่นน่ะสิคะ ใช่ค่ะ พัดคิดถึงข้าวซอยคิดถึงไส้อั่วโอ
นะคิดถึง เอ้ย้ไส้อั่วหมูทอดน้ำพริกหนุ่มอะไรอย่างงี้ข้าวเหนียวนะตอนนี้บ่าย
ยพูดแล้วอยากกิน โอ้ยตายแล้ว ค่ะ
3กว่าเดี๋ยวพัชชาก็ต้องหาอะไรกินแล้วล่ะ
ค่ะ เดี๋ยวต้องหาของว่างแล้วนะคะ
<laughs> นะ โอเคเต็มที่นะคะก่อนความโชคร้ายจะมาเยือนมีอะไรจะฝากถึงแฟนๆชาวเชียงใหม่บ้าง
ค่ะ
ว่ามาฝากซิงเกิลนี้
คือ เพลงนี้เป็นอีกเพลงหนึ่งนะคะ ที่ถ้าฟังแล้วน่าจะเห็นเลยว่าพัดมีมุมมองความรักที่โตขึ้นไปอีก
ค่ะ
step หนึ่งแล้ว
ใช่
แล้วก็เพราะฉะนั้นก็ถ้าสมมติว่าใครที่กำลังแบบ จะต้องจากลาจากความรักไปก็
อือฮึ ค่ะ
ให้ลองนึกดูค่ะ อย่างพัดเองเนี่ย พัดยังรู้สึกว่า ถ้าไม่เจอโชคร้ายบางทีเราก็ไม่ได้นึกย้อนกลับไปเหมือนกันว่าเราจริงๆแล้วเราเคยมีโชคดีมามากขนาดไหน
เนาะ อืมใช่
ก็ลองเก็บความทรงจำดีๆเหล่านั้นไว้นะคะ แล้วก็ฝากเข้าไปดู
ค่ะ
MV ค่ะ เพิ่ง on air เมื่อวานซืนนี้เองก็เข้าไปดูได้ใน YouTube เลยค่ะ
เมื่อวานซืน นะคะก็ search ชื่อเพลงนี้ได้เลยก่อนความโชคร้ายจะมาเยือนนั่นเองนะคะแล้วก็ติดตามข่าวสารต่างๆของพัชชาได้ www.facebook.com/patchavoice นั่นเองถูกต้องนะคะแล้วก็ของ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
True Fantasia ด้วยนะคะก็ติดตามให้กำลังใจเธอด้วยเพราะว่าแต่ละลุคของเธอนี่ดูสวยขึ้นอย่างลุคนี้ออกแนวประมาณว่านางเอกมากเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เซ็กซี่มากเลยอ่ะ
ก็กลับมาเป็นสาวอีกรอบนึงค่ะ
เนาะ
พัดจะสลับไปสลับมาเดี๋ยวผมสั้นผมยาว
แบบ ผมยาวแต่ผมยาวขึ้นกว่าครั้งก่อนเยอะเลยนะ
ใช่ค่ะ
คะมาคราวหน้านี่น่าจะถึงกลางหลังแล้วล่ะใช่ไหม
โอ้โห
ไม่ขนาดนั้น
ยังไม่ขนาดนั้นค่ะแต่ว่าก็ตั้งใจว่าจะไว้ผมยาวค่ะ
โอเค โอเคค่ะค่ะก็ขอให้ประสบความสำเร็จทั้งด้านหนังสือด้วยแล้วก็รวมไปถึงการทำงานอีกอย่างหนึ่งของพัชชาที่ถนัดแล้วก็รักมากนั่นคือการร้องเพลงด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไว้เจอกันที่เชียงใหม่เดี๋ยวจะเปิดเพลงพัชชาบ่อยๆแล้วกันนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพัชชามากสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้านะคะนี่คือเสียงของพัชชาค่ะคุณผู้ฟังกับผู้หญิงโชคดีคนนี้จริงๆจะบอกว่าเธอโชคดีที่มีคนรักเยอะมากแล้วก็เป็นเพลงหนึ่งที่เพราะมากๆทีเดียวค่ะ